เปิดชีวิตล่าสุด ท็อป ดารณีนุช สามีหมดรักเซ็นใบหย่าเรียกได้ว่าล่าสุดทางด้านนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างท็อป ดารณีนุชได้ตัดสินใจชี้แจงสาเหตุของการหย่าร้างกลางรายการ พร้อมได้ควงลูกชายอย่างน้องกัสและน้องแก๊งมาร่วมเปิดเผยเรื่องดังกล่าว ซึ่งท็อปเนี่ยได้เผยว่ามันเป็นปัญหาสะสม โทษตัวเองที่บกพร่องก็บอกว่าไม่อยากจะเกลียดกันไปมากกว่านี้ จึงได้ตัดสินใจหย่ากัน ด้านลูกทั้งสองคนเนี่ยก็คือเคารพการตัดสินใจของเรา ต้องบอกว่ามันเป็นปัญหาสะสมนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันก็เหมือนกับมีคำถามว่าทำไมเขาไม่ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ หลายเรื่องเลยนะคะ ก็เหมือนกับว่าทำให้เราเนี่ยหมดใจลงไปเรื่อยๆ พอมันมีช่องว่างระหว่างกันไม่เข้าใจกัน ก็ไม่อยากจะเห็นหน้า ไม่อยากจะคุยกัน มันก็หมดใจหมดรัก มันก็เหมือนหมดอายุนะคะ คืออาจจะเรียกได้ว่าหมดศรัทธาในกันและกัน คิดว่านั่นก็คือสาเหตุสำคัญเลย คือเราเนี่ยไม่ต้องลุกขึ้นมาเก่งแบบสมบูรณ์แบบหรอก ซึ่งเราก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันต่อไป